ไปเลย หิวข้าวแล้วเนี่ย ข้าวอะ ไม่ได้ตัวมืดเลยหิวข้าว เอาละ มันจะลงก่อนแล้ว ไปแล้วนะ ฮะ เล่า ยังไม่ประกาศ ไปยังครับ หมวก น้ำนี่
เดี๋ยวได้ใหญ่ไหม
ก็ได้
อ้วนไปก่อน
ลงก่อน ดิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราเรียกนะครับ
ก็นี่ไงก็ตรงที่น้องนั่งตั้งแต่ตอน
ใช่ไหมก็คุ้นอยู่
น้องนั่งตรงนี้น้องก็นั่งรอ
ไปก่อนไหมครับผมช้ามา มาได้ครับ
ต้องรีบนะครับ เก็บเลยนะครับโทรศัพท์หล่นนะครับ รีบลงไม่ได้กลัว อันตราย ก็ทำไม่ขึ้น มันช้าหรอขึ้นก็ขึ้นแต่เราเก็บ เอาวะไม่ ขึ้นเลย พี่ เพราะผมแล้ว ยังไง โอ้ ต้องให้ว่าว อย่าต้องให้เล่า จอด
ไปเลย
จะกิน ช่วยร้อนก็ตอนเย็นเลยครับ โอ้เข้าไปดมจะดมไม่เอานะ
ก็ถอดท้ายเดี๋ยว
ได้ ตายเนาะ พี่พังถ่ายรูปมาเลย เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยนักท่องเที่ยวสองคนนี่แหละ เดี๋ยวตอนลงไปถึง ขอความร่วมมือถ่ายรูปด้วยนะครับ อ๋อได้ครับ ขอรายงานแป๊บนึง
มาถึงถ่ายรูปที่
นะพวกผมว่าต้องรายงานอ๋อนักท่องเที่ยวลงถึงที่กางเต็นท์อย่างปลอดภัย ทุกคน
โอ๊ยเก่ง
ต้องส่งงานนะ
เขาส่งตลอด
ครับผม
ต้องส่ง
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวไง
ไปไหนก็ต้อง
หัวหน้าใหญ่หัวหน้าอุทยานไม่รู้ไง
ว่า
ไม่เอาแล้ว รอบเดียว
คนนั่นแหละ คน
พอแล้ว
ไม่ใช่เลี้ยวขวา
ไม่ดีอะตอนเนี้ย
คน คนสอง
คุยแล้ว
จะถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกว่ะเดินเช้า
เขาจริงกินทั้งข้าวกินทั้งไอ้นี่ก็ได้นะ มาม่า ไม่
ไม่
เราก็แบบ
หายใจมันก็ลอง
ไม่ได้กินข้าวตอนเย็น
มัน
กลางวันก็ไม่ได้กิน
จบเลยนะ รถติดอยู่ตรง นี้รถติด
เปลี่ยนเอ็นเขา
โอ้ยตอนมันมานี่ ขับรถกระบะมากับพี่อ้อย
พี่ทำอะไร
รถลงขึ้นไปสังขะยาวเหยียดติดยาวไปเลย ติดรถติดตอนนี้ผมมาวันที่30อะ ยาวเลย
นั่นอะไรนะ
ที่ไหน ปิดไฟ
ก็
โถก็ไม่ต้องอะไรเมียผมอะโทรบอก สรุปปีนี้
นั่งรอ
กี่ปีแล้วเราไม่ได้เขาดาวด้วยกันเนี่ยปีนี้
เออนั่งรอดิน่าจะนานเถอะ
นะ เมียผมอะไม่มา โทรเอา วิดีโอคอล4 ปีแล้ววิดีโอคอล
มาที่สะพาน
มา
แต่เมฆมันเยอะไปหน่อยเนาะ
อยู่บ้านแหละไม่ได้มาเที่ยวหรอก
แต่ว่าฝั่งนี้ก็สวยอยู่นะ
ถ้าผมไม่มาเขาไม่มาหรอก
แต่เมฆเยอะไปหน่อยมันมืดเร็วไงถ้าเมฆไม่เยอะมันก็จะมีแสงไง
ไหนจะลูกอีก
แต่เราอ้อมเข้าวน
ลูกอีก2 คนอีกจะมาไง
เดี๋ยวรอให้เขาลงไปเยอะๆก่อน
นี่ขอบแดงๆนี่สวย แต่เสียอย่างเดียวว่าเมฆมันบัง ทีนี้เห็นดาวหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเมฆไม่บังก็โอเคแต่ได้เห็น เนี่ยดีเงี้ยลมไม่มีนะ เงียบ นิ่ง
ใช่
อ๋อเคยได้มา
แต่พอกลางคืนนะคอยดู
ไปกันเรือ
น้องอ้วนท่ามกลาง
ปุ๊บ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 ปั๊บลม
พี่
เต็นท์นี่ ปลิวแล้ว
กระจุยกระจาย
คืนนั้นต้องนอนมั้งนอนไปตรงที่ ก้างนอนแหละ โอ้โหชิดอย่างนี้แหละ พัดเดียวคู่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 ไปเยอะเชือกขาด
ดีนะผมมารอบนั้น ผมมีคาเต็นท์อันเดียวผมไม่ได้คาเต็นท์ ลงไม่มีโชคดี
พลาดได้ไงวะขาดเส้นเนี่ย
ลืมหยิบบ่ายอันหนึ่ง กลางไม่ทัน
ถ้า มันขึ้นเป็นบางครั้งครับ เป็นบางครั้ง
จะมีใช่ไหม
แต่มี
มันจะอาทีนี้
ทางช้างเผือกใช่ไหม
แล้วอย่างฤดูนี้มีไหมครับ
ฤดูนี้ มันไม่แน่ใจ
ไม่ใช่หรอกมั้ง
แต่เราได้เดินทางช้างเผือกแล้วครับนี่ครับทางช้างเผือก
เขาช้างเผือก
ทางช้างเผือกเราได้เดินแล้วครับ
ทางที่เขาช้างเผือก
จะออกแล้ว
แต่อยากเห็นแหละ
วันนี้ไม่เห็นหรอกเมฆเยอะ
ตอนนี้เราได้เดินทางเขาช้างเผือกไปก่อน แต่อาจจะเห็นครับเพราะมัน
ได้เดินค่ะ
จำได้ว่าที่ผ่านมารอบสองเขานักเที่ยวถ่ายเห็น
รอบสองนี่คือ
วันที่3
อ๋อ
ที่3
เดือนไหนเดือนนี้ครับ
เดือนธันวาครับ
ธันวา
เดือนธันวาไง
อ๋อเดินทางมา
นี่มันมกรา
มกราละ
ขอโทษ
ผิดเลยเนี่ย อันนั้นรอบสองไงขึ้น
ตอนนี้ว่าเดือนนี้เดือนธันวา
คือเราเดินขึ้นเราก็ต้องเดินขึ้นตรงนั้น
นึกว่ายังไม่ปีใหม่ เห็นแล้วเหนื่อยอะ
ไอ้ตรงที่เราสไลด์ลงอ่ะ
ประมาณที่ แล้วแต่เรา
ไม่ไหว
ไม่มึงก็เดินทางที่กูเดินอะที่มันไม่ต้องขึ้นเขาอะ
ไม่ แต่มันต้องขึ้นเขาตรงนี้ก่อนไปจนเกือบยังไม่สุดเขาอ่ะเกือบนั่นอ่ะตรงนั้นอ่ะตรงทาง
นั่นมันคนไม่ใช่นะ
แล้วมันคนปะ
ฮะ
คนดินะต้อง
คนนั่นน่ะสองคนน่ะ เฮ้ยไม่ใช่
จะขยับนะคะ
คน
ทำก้าง ก้าง ก้าง นู่นน่ะ เฮ้ย นู่นน่ะข้างบนนู่นน่ะ
นู่นน่ะ
เออ เอาแล้วไง
พี่ตายพี่เลย
หางานให้อีกแล้ว เดี๋ยวต้องเดินไปถามแล้วมีใครเดินเข้าไปข้างบนเปล่า ชุดไหนเดินขึ้นไปมั่ง แต่มีขึ้นทางนี้แดดนี้แดด
เอ้ย
ตอนกลับนี่อันตรายเลย ไม่เอาไปฉายไปลงไง ค่อยลงนะครับ
เยอะ
ไม่เจอหรอกแม่มันบัง
ใช่ครับใช่สองคน
สองคนพี่ บอกว่าขยับอยู่สองคนเอ้าผมก็ว่าคนนี่หว่า อ๋อพี่ก้างเอาลืมไปพี่ก้างมองไม่เห็น พี่ก้างมองไม่เห็นใช่ไหม
มองเห็นไหมพี่
อ๋อ
นู่นน่ะลูกที่สองนู่นนะ
ลูกไอ้เขาช้างน้องไอ้ลูกช้างอ่ะ ยอดเขาลูกช้างอ่ะ
ทำไมเดินไปไกลทำไมมันต้องอยู่ข้างบนนี้ข้างบนนี้สูง ถ้าจะไปถ่ายรูปน่าจะถ่ายตรงนี้มากกว่า
ว่าง น่าใช่อ่ะ
อยู่นี่ไม่ใช่เข่า
เออปวดเข่ามากเลยตอนนี้
ไปหางานให้กันแล้วกัน
เจ็บอะ
ยาคลายกล้ามเนื้อมันแก้ปวดเข่าได้ไหมวะ
ได้ได้ แก้เอ็นอักเสบ น้องเอามาเปล่า
500ไม่เหรอ
ไปเอาคำ น้องน้องไปขอหมอ
อะไรนะ
ตอนแรกอะขอมาเพิ่มนะ
ได้แค่นั้นเองเหรอ
ยาคลายกล้ามเนื้อ
ใช่เหรอเฮ้ย500นะ
ได้
300นี่ก็แซงได้เลยนะครับ
ทำไมกลัว
เพราะมันมีปัญหาต่อกับเครื่อง
ขี่ไม่ได้แล้วถนนมันไม่ให้อยู่
ไม่ได้
ถนนไม่เฮ้ยแต่ได้นะเมืองกาญนะ
รถมันไม่ได้มาเพื่อแบบ
ถ้าทำคุณไปเมืองกาญได้นะ
คิวเลยนะ
โอ้
ยังไงนะ
หมอบไปเลยฟู่ไปเลย
โอ้ ผมว่าล้อไม่น่าติดถนนนะ300
ใช่
โอ้โห
มันมีอยู่รอบเข้าเวรที่รอบสามอ่ะ
พังก็พังแล้วก็ข้างใน
เจอ 1,200อ่ะไอ้1,100อ่ะ
โอ้โอ้โอ้ขาติด
มันสวยอ่ะแต่มันทีนี้ไอ้ ความร้อนมันขึ้นไงใบพัดทำงานไม่ทันไง
ไม่หมายถึงว่ากล้องอะ
ลงจากกรุงเทพ
ก็พัง ก็
มาตอน
มือแทบปัก
ตี 5มาถึงนี่9 โมงเช้าอ่ะ
เขาบอก อะไรนะโทรศัพท์เขากระแทก
ที่ดูเอาโอ้โห ถามว่า
แม่เดี๋ยวก็บอกพ่อว่าปีเขาข้อแตก
พี่เหาะมาหรือพี่ขี่มาครับ
ต้องไปโดนบท
ขอยืมตังค์หน่อย
เนี่ยเขาฆ่า
มันมองไม่เห็นนะตอน
ไม่เขาออกมาไงจากกรุงเทพอ่ะ ที่ดูเอาเขาขับมา
อ๋อตี 5มันก็เริ่มสว่างแล้วแหละถ้ามันไม่ได้
เออ มาถึงเนี่ยถึงเนี่ย9 โมงเขาบอก
แต่ตอนคืนมันก็
ดูนาฬิกาอยู่9 โมงเอ้า แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาแล้วพี่ไม่นอนไม่ครับผมกลับกรุงเทพต่อ ยอด ยอดเลย ไว้กินข้าวนะ ไม่มีนะ
นี่ไงตอนปีนขึ้น
ใช่ อะไรนะ
ตอนปีนขึ้นตรงเนี้ยขา
ถ่ายรูปอ่ะ
มีการปีนผา
เทคนิคการปีนเขาจากการ
เฮ้ย
แจม
ไม่ใช่มั้ย ถ้าอย่างนี้ก็ เป็นเลยแหละ ทำมาแล้วนะ ลงไปทำไมขึ้นไปทำไม ลุกค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณก็ได้เดินดันขึ้นไปอีกคุณก็ไม่คิดหรอก
อาจจะลงไปแล้วขึ้นไปสอง
โอ้โหไม่ใช่อ่ะเขา
ขาสอน
ขึ้นมาไม่หมดเลย ขึ้นมาไม่หมดอาจจะเป็นเต็นท์แหละขึ้นไป
ไปแกะ
อยู่ที่เดิมแหละ ไม่เป็นไรปล่อยระวังกำลังนะ โอ้มีอาบน้ำนอนด้วยเหรอ โอ้
เย็นน้ำ
ออส ออสจะอ่านใหม่เกินไปแล้วมั้งออส
ฝั่งนี้ขึ้นฝั่งไหนวะ
ฮะ
ปีน
ของพี่ก็มี เขาจะอาบอยู่นะ
อะไรเหมือนหินในนั่นเลย
นะ
ไป
ไปอาบน้ำข้างล่าง
ได้ปะ
ไปดิมา
เอ้ยอ้วน
ระวังนะระวัง
มันไม่มีนั่น
เละกลับมา
ลูกสิงโตหน่อย
ได้
คือ
นะ เออก็นั่นแหละ
เพื่ออะไร
ใช่
ทรมานตัวเองเลย
ปล่อยปล่อย ปล่อยเขา ปล่อยเขา
VTR เลยนะ
สวยอ่ะเพลินเพลินเนี่ย มันกลางเต็นท์นอนคนไม่รู้ ฮะ ไปนอนตรงลานทองไง เออ ไหนหลงไม่เห็นมีเลย มา อยากให้มาจังเลยลม ถ่ายอยู่ ถ่ายอี แต่งงาน เดินไปถามลูกหาบถูกแล้ว มันดูน้อยนะ จริงปกติจะเต็มมากกว่านี้นะ ดูน้อยอ่ะเต็นอ่ะ คนก็มา60คนอ่ะ ได้ มาล้มตรงนี้ไม่คุ้มเลยนะครับ จะถึงเต็นท์อยู่แล้ว
นั่งฮอไปได้ไหมครับ
โอ้โห
ไม่มีใช่ปะ
มีครับแต่ต้องแบบฉุกเฉินจริงๆครับ
ตัวหัวแตก
แล้วคนนั้นที่แบบตก
ขึ้นครับขึ้นป่ะ ไม่ได้ขึ้นหรอกเพราะตอนนั้นมันไม่มีละ มันไม่มีลานหอ
อ๋อ เอามานานแล้วเหรอครับ
นานแล้วครับ
ปี
ปีแล้วพี่
อ๋อ
ปีเข้าดีมั้ง ไม่ได้ขึ้น ฮะ ก็ปีเข้าไง
แล้วเขาเป็นอะไรไหมครับหรือว่าแค่เขาแต่
เจ็บนะ ผ่าสมองสองครั้ง ผ่าสมองสองครั้งครับ ก็ถึงบอกว่าเอาปลอดภัยต้องมาก่อนครับ
มันเป็นเหวค่ะ
ไม่งั้นผมจะ
แล้วใครบอกเขาเรือว่าขาหักไปติดต้นไม้
ขาหักมาจริง
นะ ขาหักติดต้นไม้ หล่นลงไปแล้วขาหักไปแล้วเกี่ยวต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
จับหญ้าไม่ใช่เหรอ คนล่าสุดนี่ใช่ไหม คนล่าสุด คนล่าสุดติด ก็นี่เหรอ มาดื้อขึ้นมาช่วย
ถ้าไม่ติดก็
มันก็ลงคงจะลงลึกเลยแหละ ฮะ ตรงไหน อันตราย
เดี๋ยว เข้ามา
ถ่ายเลย นะ ป้าย อ๋อเจ็ดสาวเจ็ดสาว เจ็ดสาวประจันบาน นี่จะถ่ายวะ ครับขอบคุณครับ ครับ ครับขอถ่ายรูปด้วยนะครับ ครับขอถ่ายรูปด้วยนะครับ ครับ ได้ อ่ะ
อุ้ย เตาใช้ได้ สนุก เตาใช้ได้
อยู่ในเตาใช้ได้
นะ
อยู่ในเตาใช้ได้
เตาใช้ได้เห็นเขาตั้งเตากันอยู่โหเสียดายจังเลยอ่ะ
เอ้า แอลกอฮอล์
เออ
มีแอลกอฮอล์อยู่ด้วย
เออ ไปขอน้ำกันแล้วกันง่ายดี
น้ำ
ต้มน้ำอะเอาหม้อไปต้ม
ต้องปัดฝนเนี่ย
หน้ามาอีก
นี่
เปิดแล้ว
มัน
มันมีกาวยางอยู่
เอาไปเปิด
เดี๋ยวคืนนี้ก็แปะไว้ น้ำ เหนื่อยชีพ
ว่า มีช่องลมด้วย หัว ไม่น่า
นี่
อากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะ อุ้ย
มันจะมี
อะไรอ่ะ
เต็นท์ก็เรามาให้อยู่
อากาศมันเริ่มเย็นแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราก็จะสุมหัวกันอยู่ข้างในนี่
เอ๊ะให้มากางเต็นท์ตรงนี้
นอนตรงกลาง
ฮะ
เอาไปคืน
อะไรอ่ะ
ถุงมือเอาหล่นอีกแล้วเหรอ
เจ้าเดิมสีเดิม
หาที่ไปตาม
เจ้าเดิมสีเดิมเดี๋ยวลงไม่ได้
เนี่ยไต่ขึ้นเนี่ย
ตอนลง เจ้าเดิมสีเดิม ลงไม่ได้ ฮะเจ้าเดิมสีเดิมลงไม่ได้เดี๋ยวลงไม่ได้
เราไม่ได้ครึ่งเขาหรอก มันไส้หรอเสลงเขาเลย ใช่ เอ้ยกล้องเปิดอยู่ป่ะ ส่งไฟล์มา
เรียกค่าไถ่เหรอ
เสร็จแล้ว
อันนี้ส่งไฟล์นี้มา
ค่าไถ่คืออะไร KFC เหรอ
KFC เหรอ
KFC
ได้
นะ ถูกไปเหรอ
อ๋อเหรอ
นี่ตายแล้วต้องอะไรนะ
เป็นอยากกินอะไรเหรอ
นี่เดี๋ยวนะเปิดตั้งแต่ขึ้นไปเลยใช่ไหม
โอ้ยไม่มีตัดเลย
ส่งมาทุกไฟล์เลย
ตามแย่แล้ว
อะไรเหรอชาบูหมูกระทะ
แย่แล้ว
อย่าพลาดบอก
มาแล้วมาแล้ว
เสื้อไม่เปียกนะแต่เนี่ย ซอกเลยอะ
ตาบ้าเหรอ
โอ้เปียกแบบถอดออกมา
นี่เอาหมวกมานี่ เอาหมวกพี่มาก็ได้ โอเค เอาหมวกนี้ปิดตรงนี้แทนก็ได้
รู้แต่ลมมา
ลงไปเราต้องกินอะไรดีไอ KFC เราต้องกินอยู่แล้ว KFC รีวิวแบบซี
ก็ได้
ไม่ทำไมมีคนร้อนตัวแปลกๆก็ไม่ได้ผิดจะแบบอะไรนะ
อืม ทำดีก็ไม่เห็นต้องอะไรเลย
ต้องได้อะไรมาแน่
อืม โอ้ดูถุงมือเนี่ยทริปเดียวจริงๆนะ
โอ้โห
แกไปซื้อของฉันยกโหลเหอะ
20บาท ถุงมือ20 บาท
ได้เป็นเปิดเลยว่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเอาละได้เอฟถุงมือหนังอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ ลมแรงอ่ะพี่
ต้องได้ถุงมือหนัง
ไม่ใช่ ต้นนี้พิมพ์
ได้ขึ้นไปไหมครับ
ขึ้นไปไหนครับ
ข้างบนนะ
เอ้าก็เราก็ทักกันอยู่ไง
เอาเหรอผมจำไม่ได้
พี่นั่งกับผมบ้าข้างบนน่ะ
<laughs> อ๋ออ๋อผมจำได้แล้ว
ตอนที่ตกอ่ะ ที่เราโดนเขาไล่อ่ะ
<laughs> คนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่